สวัสดีครับทุกคนผมพี่ฉินพาชมโรงงานนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาดูโรงงานที่เราเซ็นสัญญากับเขาเอาเครื่องจักรไปขายที่ประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวจะมาพาทุกคนมาดูบรรยากาศแล้วก็ในโกดังด้วย แล้วก็สินค้าของโรงงานนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าโรงงานนะครับ ข้างหลังมันเป็นโรงงานนะครับ มีโกดังหลาย เอ่อ หลายแห่งนะครับ มันใหญ่มากครับ อันนี้คือออฟฟิศออฟฟิศนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ไปดูสินค้าแล้วก็บรรยากาศในโรงงานด้วยครับ ตรงนี้คือ อีกมุมหนึ่งของโรงงานนะครับ ตรงนี้ก็ เอ่อผลิตเครื่องจักรที่เกี่ยวกับเหมืองแร่นะครับ มันใหญ่มากแต่ก่อน เอ่อโรงงานนี้เขาผลิตเครื่องจักรเกี่ยวกับเหมืองแร่เหมือนกันนะครับ โรงงานนี้ก็ ปิดเอ่อตั้งตั้งมานานแล้วครับ หลายสิบปีแล้ว อันนี้คือ โกดัง ที่เอาไปใส่ เอ่อพืชผลการเกษตรนะครับ มันเรียกว่าโกดังหรือเรียกว่าเอ่อ อืมถังถังใส่พืชผลการเกษตรครับ ก็คือไม่ต้องไม่ต้องสร้างโกดังเก็บของแล้วก็ใส่เข้ามาตรงนี้ก็ได้แล้วครับ มันช่วยเราประหยัดพื้นที่ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยครับ ตอนนี้เรามาถึงหน้าโรงงานแล้วครับ โรงงานนี้มัน ตั้งมานานแล้วครับ มันดูจะเก่าแก่หน่อยนะครับ อันนี้คือ ไซโลเครื่องอบข้าวข้าวโพดนะครับ ที่เขาทำมาเพื่อให้ ลูกค้ามาดู มันจะเป็นแบบนี้ครับผม ก็สีเหลืองก็สวยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้กัน ตรงนี้ก็ เอ่อเป็นชิ้นส่วนของไซโลนะครับ อันนี้แพ็คเรียบร้อยจะเอาไปส่งให้ลูกค้าครับ อันนี้ก็ ชิ้นส่วนเหมือนกัน อันนี้ผลิตเรียบร้อยรอคิวส่งลูกค้า โกดังนี้มันใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน อันนี้คือ ช่วงล่างของไซโลครับ มันเป็นขาตั้ง แล้วส่วนตรงนี้ เอ่อ เป็นลูกเปืนนะครับ แล้วก็หมุนให้ เอ่อพืชผลการเกษตรข้างในมันขยับนะครับ อันนี้แค่เป็นฐานนะครับ ฐานช่วงล่างของไซโล มันมันเยอะนะครับ รอคิวส่ง อัน เครื่องตัวนี้มันเป็น เครื่องคัดพืชผลการเกษตรอย่างเอ่อข้าวข้าวโพดต่างๆนะครับ อันนี้ก็ชิ้นส่วนของ ไซโลครับ คือมันมันใหญ่มากครับ แล้วก็ ของเยอะมาก มุมนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วอันนี้ก็ ทำเสร็จแล้วครับ ยังไม่ได้พ่นสี อันนี้สีสามารถเลือกได้นะครับ ถ้าเราไม่อยากได้สีเหลือง เราอยากได้สีเขียว หรือได้สีส้มอันนี้คือเราบอกได้หมดนะครับ มุมนี้คือคนงานเขา กำลังทำงานอยู่นะครับกำลังสร้างไซโลครับ อันนี้ขาตั้งทำเรียบร้อยแล้ว สีเหลืองเอาไปอบ ข้าวนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องที่เป็นสีน้ำเงินจะเอาไป อบข้าวโพดครับ สวยไหมครับทุกคน อันนี้ก็เครื่องอบเหมือนกันนะครับ ใหญ่มาก อันนี้เครื่องจักรชิ้นใหญ่ครับกำลังทำงานกัน อันนี้เครื่องจักรชิ้นใหญ่กำลังทำงานอยู่นะครับ กำลังผลิตไฟรออยู่ อยากให้ทุกคนมาดู ว่าเขาแบบ ผลิตยังไงครับ เรามาดูอันนี้กันนะครับ อันนี้ก็ชิ้นส่วนของไซโล อันนี้เหล็กใช้ดีมากหนามากครับ คนงานเขากำลัง เอ่อ จัดการอยู่ เรามาดูมุมนี้กันนะครับ อันนี้ก็ต้องเขาก็ใช้เครื่องจักรมาตัดเหล็กเองนะครับ ตัดได้ละเอียดมาก เยี่ยมมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูฐานของไซโลตัวนี้ดูครับ ข้างในจะเป็นแบบนี้ครับผม สร้างได้ดีมากแล้วก็ดูแบบแข็งแรงมากครับ ทุกคนเห็นไหมข้างหลังตัวนี้มันจะเป็นชิ้นส่วนของไซโลนะครับ ที่เขาทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้พ่นสี สีเราสามารถสั่งได้ถ้าเราเราอยากได้สีอะไรบอกเขาได้นะครับ แต่แต่ก่อนที่เราขายไปประเทศไทยเน้นสีเหลืองครับ เพราะว่าสีเหลืองมันเป็นสีที่เขาใช้อยู่มัน มันดูแบบสวยครับ อันนี้ก็เตาเหมือนกันนะครับ มันสามารถเอากิ่งไม้หรือว่าน้ำมันหรือถ่านเอามาเผาได้นะครับ ทำงานไซโลไซโลเรามันทำงานมีประสิทธิภาพนะครับ อ่ะ ตรงนี้ด้วย อันนี้คือเตานะครับ มันเป็นเตา เตาเผาครับ ทำความร้อนส่งเข้าไปในเครื่อง เห็นไหม ตรงนี้คือใส่กิ่งไม้ ใส่ถ่าน ใส่อะไร ใส่ได้หมดครับ ส่วนฝั่งนี้มันก็เป็นเครื่องอบอีกแบบหนึ่งนะครับ เครื่องอบมันสำปะหลังครับ ข้างหลังก็เตาเหมือนกันครับ เตา ตรงนี้คือที่พ่นสีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาพ่นสียังไง อันนี้ก็พ่นสีเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้เป็นโกดังเก็บของนะครับ หลังจากทำสีเรียบร้อยแล้วก็เอาชิ้นส่วนมาวางตรงนี้รอคิวจัดส่งจัดส่งให้ลูกค้าครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันครับ ข้างหน้ามันเป็น เอ่อ ตัวโชว์ สำหรับ ให้ลูกค้าที่มาชมโรงงานดู ดูนะครับ อันนี้ตัวโชว์ สวยไหมครับ มันดูแข็งแรงแล้วก็สวยมากครับ มันมีหลายขนาดครับผม มีขนาด ยี่สิบห้า ตัน สามสิบห้า ตัน หรือว่า ห้าสิบ ตันนะครับ มันหมายถึงว่าอบครั้งหนึ่งอบได้เยอะที่สุดคือ ยี่สิบห้า ตัน สามสิบห้า ตัน หรือ ห้าสิบ ตันนะครับ มันอยู่ที่ว่าลูกค้าต้องการ เอ่อ แบบไหน แล้วก็ เอ่อ ต้องการอบเยอะไหม แล้วก็ค่อยเลือก เอ่อ รุ่นที่เราต้องการนะครับ ใหญ่มากครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน หลังจากผมพาชมโรงงานผลิตไซโลที่ประเทศจีนครับ ถ้า ทุกคนมีความคิดเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ หากมีใครสนใจไซโล หรือเครื่องจักรแบบอบแห้ง อบอะไรก็ได้ครับ ติดต่อผมนะครับ ผมคนฉินนะครับ คนฉินพาชมโรงงาน วันนี้ก็ ขอลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ